สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเป็นรีวิวเป็นสไลม์ พิเศษกากเพชรนะคะ กากเพชรเยอะมากจริงๆนะ อันนี้จะเป็นสีส้มนะ สูตรทางร้านเลย แต่ว่านี้ของเรานะคะ ถ้าสูตรทางร้านมันจะเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวจะแผ่ให้ดูแผ่แล้วจะเจอแต่กากเพชรเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะ เห็นเปล่ามีอะไรจุดๆอยู่ตรงนี้อะ แต่ว่ากากเพชรเยอะจริงๆนะคะ สามสิบห้าบาทคุ้มมากนะ ถ้าใครสนใจก็ซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้พวก ไอ ดี ไว้ ถ่ายคลิปนะ ยืดมากและแผ่ได้บางมากนะคะ นี่คือยืดของเขา ยืดมากนะ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะ เห็นกากเพชรเปล่า ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่ไม่ติดมือนะ แต่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะฟังเสียงจิ้มกัน แต่มันฟังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ โอเค นี่นะคะ ชื่อร้าน แล้วก็ ชื่อเพจ ชื่อ YouTube ชื่อ ไอ จี ไปติดตามกันด้วยนะคะ นี่นะ ไปแล้วนะคะ